สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทาน เป็นรูปดอกบัวตูมอย่างง่ายๆกันนะคะ ลวดลายจะเป็นลักษณะเหมือนดอกบัวตูมแบบนี้ค่ะ ลายนี้จะง่ายกว่าแบบที่ทำเป็นเหรียญโปรยทานทรงกลมนะคะ ลายด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูที่ริบบิ้นกันเลยนะคะ ริบบิ้นเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวของริบบิ้นอยู่ที่ประมาณ 35 เซนติเมตร ให้ทำการตัดปลายริบบิ้นออกเล็กน้อยทั้งสองข้างค่ะ เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราจะสอดพับเหรียญนะคะ เสร็จแล้วทำการพับริบบิ้นค่ะสำหรับลายนี้เราจะพับครึ่งเลยนะคะ พับแล้วก็กดให้เป็นรอยค่ะ หลังจากนั้นให้ใช้มือซ้ายจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ไว้ก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่ 2 ครอบทับริบบิ้นเส้นที่ 1 ค่ะ เส้นที่ 3 ครอบทับเส้นที่ 2 ค่ะ และเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่ 1 เนี่ยค่ะ สอดแล้วก็ดึงให้เลยออกมาเล็กน้อย กางริบบิ้นออกและดึงเอาเส้นล่างขึ้นมาค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ ถ้าจะใส่เหรียญก็ใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับริบบิ้นเส้นบนลงมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 ค่ะ เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 และเส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ สอดเก็บในช่องนี้ค่ะ แล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหลังกันนะคะ ให้พลิกริบบิ้นกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นบนทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นเส้นที่สั้นกว่าค่ะ บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ เส้นถัดไปค่ะ ริบบิ้นเส้นบนทางด้านขวามือ บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ ใช้ริบบิ้นเส้นเดิมค่ะ บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ลายด้านหลังประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหน้ากันนะคะ เริ่มจากตรงกลางก่อนค่ะ ตรงนี้ค่ะ ให้พลิกริบบิ้นกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นบนค่ะ พับลงมาก่อน หลังจากนั้นพับออกไปทางด้านขวามือค่ะ พลิกริบบิ้นขึ้นค่ะ มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามา สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นถัดไปค่ะ ริบบิ้นเส้นบนพับลงมาก่อน เสร็จแล้วพับออกไปทางด้านขวามือค่ะ พลิกริบบิ้นขึ้น มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามา สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ ให้ทำจนครบทั้ง4เส้นเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มจาก ริบบิ้น เส้นตรงกลางด้านล่างนี่นะคะ เส้นนี้ค่ะ ให้จับเวียนมาทางด้านซ้ายมือค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว รวบริบบิ้นลงมาค่ะ ตัวปลายริบบิ้น ให้หงายริบบิ้นขึ้นลักษณะนี้นะคะ หันปลายลงด้านล่างค่ะ สอดเข้ามาในช่องนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ตัวริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงกลางค่ะ หมุนไปทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ มือซ้ายรวบริบบิ้นที่เหลือลงมา ส่วนปลายริบบิ้นให้หงายริบบิ้นขึ้นและหันส่วนปลายลงด้านล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นอีกครั้งค่ะ ริบบิ้นเส้นตรงกลางด้านล่างค่ะ เส้นนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นมาทางด้านซ้ายมือค่ะ มือซ้ายรวบริบบิ้นที่เหลือลงมา หงายริบบิ้นขึ้นค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นอีกครั้งค่ะ เส้นสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หมุนริบบิ้นมาทางด้านซ้ายมือก่อน แบบนี้ค่ะ ส่วนปลายริบบิ้นให้หงายขึ้นค่ะ แล้วก็หันส่วนปลายลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ สอดค่ะ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆดึงริบบิ้นทีละเส้นนะคะ เพื่อให้ได้รูปทรงอย่างที่เราต้องการค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวกลีบดอกบัวด้านนอกกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราจะเริ่มจาก ริบบิ้นเส้นที่2นับจากซ้ายมือนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ ให้บิดริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ มือซ้ายดันขึ้นมา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นโค้งมาและหงายริบบิ้นขึ้น ให้ส่วนปลายชี้ลงมาด้านล่างค่ะ สอดเข้ามาในช่องนี้ค่ะ ตัวริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะยังไม่ดึงค่ะ เส้นที่2ค่ะทำเหมือนกัน บิดริบบิ้นไปด้านหลัง มือซ้ายดันริบบิ้นขึ้นมา ส่วนปลายริบบิ้นให้หงายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ และสอดเข้ามาในช่องนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำจนครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นสุดท้ายนี้เราจะสอดเข้ามาในช่องนี้นะคะ จะดูยากหน่อยค่ะ ถ้าเราดึงริบบิ้นเส้นแรก แน่นเกินไปจะทำให้ดูยากนะคะ ดังนั้นเส้นแรกเราจึงจะยังไม่ดึงค่ะ สอดเข้ามาในช่องนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะดึงริบบิ้นทีละเส้นให้กระชับค่ะ แล้วก็จัดรูปทรงให้ได้อย่างที่เราต้องการด้วยนะคะ เราจะได้กลีบดอกบัวด้านนอกอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำตัว กลีบดอกด้านล่างสุดค่ะ ตรงนี้ค่ะ ให้ใช้ริบบิ้นเส้นบนที่เหลือนี้นะคะ จับบิดไปด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วพับกลับมาด้านหน้าอีกครั้งให้เป็นรูปจั่วค่ะ เราจะสอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดันริบบิ้นเข้าไปค่ะ ตัวริบบิ้นจะโผล่มาด้านหลังตรงนี้ ถ้าริบบิ้นโผล่ยากนะคะ เราจะม้วนปลายริบบิ้นขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วจะสอดเข้าไปใหม่อีกครั้ง ตัวริบบิ้นของเราจะโผล่มาง่ายขึ้นค่ะ เส้นที่2ทำเหมือนกันค่ะ เราจะทำอย่างนี้จนครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วดึงริบบิ้นให้กระชับแล้วก็จัดให้ได้รูปทรงอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นริบบิ้นส่วนเกินค่ะ ให้ตัดออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานรูปดอกบัวตูมอย่างง่ายนะคะ ลายนี้ทำได้ไม่ยากค่ะ เพื่อนๆลองไปหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนหรือว่ามีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ รบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ